สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะส้มโอมีสิ่งดีๆมาบอกต่อกับทุกคนค่ะ วิถีแม่บ้านอย่างเรา นี่เลยแฟบเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีที่บ้าน แต่ยี่ห้อนี้คือส้มโอเป็นคนพบมาคือเลิศมาก เป็นผงซักฟอกหอมสยามนั่นเองค่ะ เห็นชื่อก็น่ารักสุดๆแล้วใช่ไหมคะ และตัวนี้นะคะ คือเขาเลิศมากคือเขาไม่มีส่วนผสมของแป้งเลย แล้วก็กระจัดคราบได้ดีกว่าค่ะ และลดกลิ่นอับลดแบคทีเรียด้วย นี่นะคะ ในกล่องก็จะเป็นถุงแบบนี้เลย จะมีทั้งหมด 500 กรัมนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆเพราะว่าเขา กลิ่นหอมสดชื่นมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองนะคะ เดี๋ยวส้มโอไปลองให้ดู
นี่เลยค่ะเสื้อตัวโปรดแต่ว่าเปื้อนน้ำโกโก้ทำยังไงก็ไม่ออก แต่พอได้ลองผงซักฟอกหอมสยามแล้ว ใส่เพียงเล็กน้อย สามารถทำให้คราบสกปรกออกได้เลยค่ะ ถนอมผ้าของส้มโอสุดๆ ได้กลับมาใส่เสื้อสวยๆเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิคะไม่มีแม้แต่คราบ ผงซักฟอกหอมสยามสามารถซักทั้งมือและเครื่องได้ค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นหอมแล้วก็ถนอมผ้าด้วย สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ใส่เพียงเล็กน้อยก็สามารถซักผ้าได้หนึ่งถังเลย วิถีแม่บ้านอย่างเราต้องลองเลยค่ะ